ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
วัสดุแต่งสวน ศิลาแลง คุณลักษณะสำคัญสำหรับใช้ก่อผนัง ตกแต่งทางเดิน ตกแต่งสวน หรือปรับภูมิทัศน์ เพื่อความสวยงามดูเป็นธรรมชาติ มีหลายขนาด มีลักษณะเป็นรูพรุน จึงไม่อมความร้อน สามารถออกแบบจัดวางให้มีรูปแบบตามพื้นที่การใช้งาน หินศิลาแลง ลักษณะสีน้ำตาลแดง มีรูพรุน ที่จำหน่ายในท้องตลาดบ้านเรา มักตัดเป็นรูปทรงและขนาดใกล้เคียงกับบล็อกคอนกรีต ให้ความรู้สึกเก่าแก่ค่อนข้างไปทางขรึม ข้อดีของหินศิลาแลง หนึ่ง มีรูพรุนระบายอากาศได้ดี สอง น้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับหินชนิดอื่น สาม เมื่อใช้มากๆ โดยเฉพาะทำเป็นผนังปิดล้อม สร้างบรรยากาศได้ชัดเจน เข้ากับสวนแบบทรอปิคอลได้ดี ข้อด้อยของหินศิลาแลง หนึ่ง ทำความสะอาดยาก สอง ใช้ในที่ชื้นมากๆนานๆ จะดำและดูสกปรก และ สาม มีน้ำหนักมาก ถ้านำมาทำผนังต้องมีโครงสร้างรับน้ำหนัก